คุณแม่เอ่อ
การใช้เอนไซม์ แก้ไขโรคมะเร็งบนศีรษะนะครับ
แต่ณเวลานี้คือมันราบเป็นหน้ากองไปแล้วในชุดนี้มันก็จะเหลือหัวนี้หัวเดียว
ก็เราใส่วันตอนที่กินกินไปนะแล้วก็เห็นของบางมุรอไอ้วะมุรอแล้วก็ใส่ฉันก็เทใส่ซองทีเดียวหมดเลย
อืมค่ะ
ช่วงนั้นมันก็ค่อยๆยุบลง
ใช่
ใส่ไปหลายซอง
ตอนนี้จะจะจะลื่นมากเลยนะครับนี่นะให้เห็นง่ายๆเดี๋ยวขอสำลีหน่อยหนึ่งอยู่ไหนตะกี้เนี่ย
อืม
อ่าสมครับ อ่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันมันเขาเรียกว่า เมื่อก่อนเคยเป็นหัวหนองตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว อ่าแล้วก็บริเวณนี้นะครับก็จะไม่มีแล้วมันจะด้านหมดแล้วนะบริเวณนี้ก็จะด้านแต่ก่อนนี่จะเป็นเม็ดเต็มเลยนะ มันจะเป็นเม็ดเป็นใสๆใช่ไหม
เป็นน้องเลยแหละ
เป็นหนองเลยนะครับอ่าแล้วบริเวณนี้ก็ตอนนี้ก็แห้งแห้งหมดราบหน้ากองหมดก็จะเหลือจุดนี้จุดเดียวนะครับคิดว่าอีกไม่นานนะอีกไม่นานตรงนี้ก็คงจะหายอ่ากลับมามี
ค่ะ
ผมเกิดขึ้นนะครับนี่ผมก็เริ่มเกิด
อีกแค่สามกล่องมันจะไม่รู้กินยันหายแหละ
เนี่ยผม ครับนะครับนี่ก็ยังเห็นได้ชัดเลยว่านี่ไม่มีแล้วนะนี่ก็อาจะเห็นแต่กระโหลกศีรษะเลยแต่ว่าตอนนี้หนังเริ่มหุ้มขึ้นแล้วนะ เมื่อคุณอับดุลลอฮ์มาถ่ายทำตอนนั้นเนี่ยหนองจะเยอะมากเลยนะตรงนี้จะเป็นหัวหนองเป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม ต้องใช้เชือกกระตุกใช่ไหม
ไม่ไม่ใช้เชือกที่บ้านโน้น
อ๋อที่ที่เวทมนต์เขาทำนะครับตรงนี้ก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่า
ใช่
ความสมบูรณ์นะครับของหนังศีรษะ
ถ้า กินที่กล่องที่ห้าที่หกมันก็แห้งๆลง
แห้งแล้วนะครับนะไม่ค่อยมีอะไรที่ให้
อ๋อค่ะ
เราเห็นเป็น หัวหนอง เป็นอดีตไปแล้ว มันก็จะเหลือเนื้อตรงนี้กำลังนูนขึ้นแล้วก็อีกไม่นานก็จะหลุดออก
มันลดการอักเสบไปได้หมด
พอพอพอหลุดออกแล้วแถวบริเวณนี้นะครับที่เคยเป็นหนองเป็นหัวเม็ดๆเล็กๆนะตรงนี้ก็เยอะนะเมื่อก่อนนะตรงนี้ก็ไม่เห็นมีแล้วนะครับ
มันมีรูนะข้างหน้าตรงนี้เห็นมันรูเ
อ๋อ
อ่ามันจะมีรูรูระบายออกมาครับเหมือน
ห็นเลย เหมือนฝีไม่รู้
อ่าไม่เป็นไรให้ให้มันให้มันอ่าผลักออกมาให้หมด
ครับรูระบายออกมานะครับด้านนี้ ด้านนี้เองก็จะเห็นได้ว่าอ่านะครับขออนุญาตดูฝั่งนี้นิดหนึ่ง นะครับนี่มันก็ลาบเป็นหน้ากองไปหมดแล้วแห้งหมดเลยไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยนะ ในบริเวณนี้คือ
ตา
โอ้
เอาเอนไซม์โรยบางวัน
อืมค่ะ
ถ้าโรยทุกวันได้จะดีขึ้นกว่านี้เร็วมาก
ค่ะ
กินด้วยโรยด้วยนะครับทำติดต่อกันขอเวลาทำจริงๆสิบห้าวัน ทำแบบว่าเขาเรียกว่ามีวินัยเลยนะ
โรย อ่า
มีวินัยตั้งใจทำอย่างเดียวไอ้ตัวนี้หลุดแน่แล้วกินอย่างที่ผมบอก
กินกิน
กินอัดเข้าอัดเข้าอัดเข้าไอ้ตัวเนี้ย สิบห้าวันสิบห้าวันเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าไอ้ตรงนี้จะหลุดลาบเป็นหน้ากองทั้งหมดเลยนะครับตามมือตามไม้พวกเหล่านี้นะครับทุกอย่างตอนเนี้ยถ้าหากเป็นไปได้ก็กินด้วยโรยด้วยนะทาหน่อยพวกนี้นะ
ทาพอร้านกินเสร็จฉันก็ทา
อืม อืม นะเอาละพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแบบเดียวกัน นะครับนี่สุใบดะก็จะฝากเตือนนะครับท่านผู้ชมนะที่อยู่ทางบ้านนะครับที่มีปัญหาสุขภาพไม่ว่าโรคอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่สุใบดะคิดว่าเอนไซม์ช่วยได้ไหม
ได้
มีมีอะไรที่ดลใจให้อยากจะ บอกท่านผู้ชมผ่านมาคือตัวเองได้ผ่าน ผ่านการใช้มา
ก็โรคทุกชนิดแต่พวกเรานอนไม่หลับอะไรอ่อนเพลียนะกินแล้วก็ดีขึ้น
ครับ
กองนึงเนี่ยก็ไม่เพลียละ
ครับตอนแรกตาไม่เป็นอย่างนี้นะ
ตาไม่ใส
ตาจะ ตาจะขุ่นมัวกว่านี้ตอนนี้ตาจะใสขึ้นเยอะกว่าเดิม
ไม่ใสเลย อืม
แล้วตอนที่เขาถ่ายให้ผมดูใหม่ๆเนี่ยโอ้ตามันจะบูนออกมาเลยนะ
อืมปูดออกมา
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็มันขับไง
มันอักเสบ
อ๋อครับขับออกมาเยอะมันมีขี้หูขี้ตาไหมที่ออกมา
อ๋อมีตอนห้าวันน่ะ
ห้าวันแรก
วันที่
แรกจ้ะ
มีแล้วก้อนใหญ่ๆแล้วก็ไอ้นั่นตาบวม
อืม
แล้วเป็นไข้ด้วย
อืม มันขับออกมาพิษของโรคนะครับ
อ๋อ ก็ให้อดทนตรงนั้นใช่ไหมให้ความ
คือต้อง
แต่ตอนนี้หน้าตาผ่องใสครับท่านผู้ชมครับผิดจากวันนั้นนะครับอยากจะย้อนกลับให้ไปดูว่าก่อนหน้านั้นกับวันนี้แตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับช่วงท้ายสุดนี้นะครับ
อดทน
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราได้มานำเสนอวันนี้ อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการชมนะครับว่าสิ่งที่เรานำเสนอนี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวบุคคลนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดโรคอะไรก็แล้วแต่ครับ
แต่ตามัวมัวก็หยอดดีนะ
ถ้าหาก วันนี้นะครับท่านผู้ชมยังคิดว่าตัวเองเนี่ยไปลองผิดลองถูกมาแล้วแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการ ดูแลสุขภาพเรานะครับเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ทั้งหมดที่เราได้ถ่ายทำมาไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อครับเหตุผลนะครับวันนี้เราเดินทางมาบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ อุปโลกเรื่องราวทั้งหมดครับนี่คือเหตุการณ์จริงๆสดๆร้อนๆเกิดขึ้นกับคุณสุใบดะสุขถาวรนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับหากใครไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องอผิดหวังในเรื่องความเชื่อแต่ อย่าลืมนะครับว่าคนเราเนี่ยถ้าหากไม่เชื่อแล้วอยากจะรู้เรื่องว่ามันจริงไหมต้องพิสูจน์ครับต้องพิสูจน์เท่านั้นนะครับถึงจะรู้ว่าผลงานของเอนไซม์บำบัดเนี่ยมันแน่จริงขนาด